อะไรจ้ะ ลูกฟูกผู้หญิงบอกใช่ปะ
ใช่เกงลูกฟูกผู้หญิงเนี่ยสินค้าขายดีเลย
สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ เรามาเปิดกระสอบกางเกงลูกฟูกผู้หญิงกันเลยนะคะ
ใช่
กระสอบนี้จะเป็นงานป้าย DAIMEX กระสอบเขียวนะคะ ลูกค้า
งานญี่ปุ่นนะน้ำหนักหนึ่ง่ร้อยกิโลนะครับ
ใช ใช่ค่ะลูกค้า
นี่รับเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ดึงเหล็กออกแล้วนึงครับโอ้โหสีสันนะ
อุ้ยดูชั้นสีผ้าสิ พ่อค้าโอ้โห สวยมาก
ป้ายนี้เลย DAIMEX นะ
นี่
กระสอบเขียว
สีสวยมาก เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าชมงานข้างในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สีชั้นผ้าแบบสวยๆเลย
ใช่
นี่ตัวแรกจับมาเจองานป้าย จี ยู เลยนะเห็นไหม
โอ้โห
นี่ลูกค้า จี ยู เลยครับตัวแรกแล้วสภาพแบบโคตรจะใหม่
ของแม่ค้า จี ยู เหมือนกันดูสีโคตร
โอ้โหเห็นไหม
earth tone แล้วเป็นทรง
อืม
ทรงกระบอกเล็กอันนี้
โอ้โหต้องต้องต้องเลือกแขวนนะนะ
ใช่
เพราะจำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย
นี่ลูกค้า อันนี้เป็นทรงกระบอกเล็กงานป้าย จี ยู นะคะ
อืม
เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวของทางร้านเราเลยนะคะลูกค้า
นี่ฮะเห็นไหม เลือกแขวนไม่ถูกนะแบบนี้นะ
โอ้โหนี่ขาบานๆแบบนี้เลยสีม่วงกะปิ
อือฮึ
สวยมาก
อือฮึ
สวยๆเลยนะคะ
ดูผ้าเห็นไหม
โอ้โห
ผ้าแบบโคตรสวยอ่ะ
ผ้าโคตรสวยเลยลูกค้า
เป็นงานป้ายแล้วส่วนใหญ่ตัวนี้ จี อาร์แอล
อ่ะเป็นงานป้ายอันนี้กระบอกเล็ก
นะ
สีแบบ earth tone สุดๆ
อันนี้มูจินะลูกค้าเห็นไหม
โอ้โห ในห้างราคาแรงเลยนะจ๊ะ
ใช่
วีโก้อันนี้
โอ้โห ภาพโคตรใหม่นะครับลูกค้า
โคตรใหม่เลยลูกค้า
นี่ตัวนี้
นี่ นี่ลูกค้า
โรบโรบเป็นทรง
นี่งานป้ายเหมือนกันนะ
เป็นทรงแล้วเรียกทรงสม็อกนี่ฮะ
สวยๆเลย สม็อกยางยืดอันนี้ก็สม็อกนี่ลูกค้า
ใช่เห็นไหม
สวยๆเลยนะคะ
ภาพใหม่ๆนะเลือกแขวนไม่ถูกนะตอนนี้
อืม ไม่รู้จะแขวนตัวไหน
ใช่อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าจำนวนตัวมันค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ค่ะลูกค้าโอ้โห
แต่งานนี้คือสวยแน่นอน
สีชมพูกะปิบานๆแบบนี้เลยลูกค้างานป้ายยูนินะคะ งานป้ายยูนินะคะ ลูกค้านี่สวยมาก สวยๆเลยนะคะ
อืมจำนวนตัว
จำนวนตัวเยอะนะคะ
Global Work นะฮะ
อันนี้คาโก้ลูกค้าเป็นทรงคา โก้
Global Work นะ อันนี้ จี ยู
ยูนิโค
ทรงแบบบานๆนะตัวนี้นะเป็นงานป้าย
ใช่
จี ยู นะครับลูกค้าเห็นไหม
นี่ ยูนิโคนะคะ
เลือกสวยไม่ถูกจริง
ยูนิโคไม่ได้ถ่ายป้ายนะ
นี่ฮะ สวยมาก สวยมากเนี่ย ภาพโคตรใหม่นะ
นี่ลูกค้าสีโคตรน่ารัก
นี่ครับดู
นี่ลูกค้า
ไม่ใส่แมสหรอ
ใส่ยากเพราะคนสวย
นี่ นี่ฮะ
อเมริกันโฮลิกนะคะลูกค้า
งานป้ายอีกแล้วนะ
ใช่
นี่ป้ายเอิร์ธนะตัวนี้นะ งานแบรนด์เอิร์ธนะลูกค้า
ใช่ ยูนิโค ยูนิโค
หนึ่งร้อยกิโลหนึ่งร้อยกิโล
ยูนิโคนะคะ
ตัวนี้ขาบานๆนะเห็นไหมสีดำนะฮะ
ที่ร้านเราแบบปีกขายดีงานกระสอบก็ขายดีนะคะ
ใช่เนี่ยสีดำๆเห็นไหมอ่ะแขวนสีดำบ้างก็ได้ นี่นะลูกค้าเนี่ย โอ้โหสภาพโคตรใหม่นะ เครื่องซักผ้าก็คือใหม่แน่นอนนี่ฮะสวยอีกแล้วดูสีนะ โอ้โห อืม เป็นงานผู้หญิงล้วนนะกระสอบนี้ลูกค้านะนี่ฮะ
ใช่ เนี่ยลูกค้าขามาก็มีนะคะ
นี่เอวสม็อก เอวสม็อก เอวสม็อก ต้องเลือกแขวนนิดนึงนะลูกค้าเพราะตัวตัวค่อนข้างเยอะนะ
โอ้โหอันนี้น่ารักมาก ใช่จำนวนตัวค่อนข้างเยอะมากนะคะ สีแบบสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าดู
อืม ป้ายเอิร์ธ
อันนี้แบบแต่งตัดขาสวยมาก
อืมอันนี้ก็ป้ายเอิร์ธมาคู่เลย
ยูนิโคงยูนิโคมาเพียบนะคะ
เป็นกระสอบญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงลูกค้าให้พวกยูนิโคอะไรแบบนี้มาอยู่แล้ว
นี่ลูกค้า มาอยู่แล้วนะคะลูกค้า
ใช่มาเยอะน้อยแล้วแต่กระสอบเลยนะ
ใช่
ไม่สามารถระบุได้นะลูกค้านี่ฮะ นะ
นี่ค่ะมาขามา
U G U นะตัวนี้นะ G U สภาพใหม่ๆเลย
นี่ยูนิโคน่ารักมาก โอ้โห ลูกค้าดู detail สีส้มอิฐ
สวยเลย
สวยมาก
ของดีเลย
ซาร่าลูกค้า
โอ้โหงานป้ายด้วย
งานป้ายด้วยนะคะ
G U ครับ G U ได้เห็นไหมนั่นอะไรเพราะอะไรไม่ค่อยอยากแขวนเท่าไหร่เพราะตัวสวยๆมีเยอะเลย
อีกเยอะเลย และอันนี้เพิ่งถึงครึ่งกระสอบลูกค้า
โอ้โห นี่ทรงแบบกางเกงกระโปรงอ่ะกางเกงคูลอตเลยเนี่ย สวยมาก
มีเบลด้วย สวยๆเลย
อืมสีแบบขายง่ายเลยอะสีแบบนี้
ใช่ สีขายง่ายสีละมุนนะคะ
ถึงจำนวนจริงไม่รู้เดือดนะจำนวนนะแต่เปอร์เซ็นต์
อืมประมาณ
นะ
ได้ได้กันนะ
ไล่เลี่ย
สองร้อยยี่สิบตัวนะ
ใช่ จี
บวกลบโดยประมาณนี่
ยู
Uniqlo อีกแล้ว โอ้
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหเนี่ย Uniqlo ตัวนี้
นี่
เป็นทรงกางเกงกระโปรงด้วย
โอ้โห
Uniqlo ลูกค้าเนี่ยเห็นไหมนี่ราคาได้นะพวกเนี้ย
ใช่ โอ้โห ลูกค้าป้ายห้อยด้วยความที่ใหม่ แล้วสวยมาก เป็นแบบสม็อกเอวยางยืดด้วยนะคะ
Uniqlo อีกแล้วทรงกางเกงกระโปรงนะฮะนี่เลย
นี่ลูกค้า สวยๆเลย
มูจินะฮะ
โอ้โห นี่บานๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า
เป็นกางเกงกระโปรงอ่ะ
เป็นกางเกงกระโปรงเลย
เนี่ย Uniqlo อย่างเยอะลูกค้าเห็นไหม
สวยๆอย่างเยอะนะคะ
Uniqlo แบบ
โอ้โหนี่จี
อย่างเยอะ
ยู ลูกค้าเนี่ย
นี่ครับ
จี ยู ดูสี สีแบบหม่นหม่นเทาเทาเป็นกางเกงกระโปรงเลยนะอันนี้ โอ้โห Dickies เนี่ย
อืม ไหนโอ้โหนี่ Dickies ลูกค้าเห็นไหม
Dickies ก็มีมานะคะ
ป้ายใหญ่ๆเลยแบบนี้เลยเห็นไหม่
ใช
โอ้โห
อันนี้ Uniqlo ป้ายนี้เลยทำราคาได้เลยนะคะ
ทำราคาได้เลยตัวนี้นะ Dickies
โอ้โห ลูกค้า นี่งานป้ายอีกแล้ว จี ยู
อืมพี่ชายทำราคาได้
ขาบานๆแบบนี้เลย ลูกค้าเป็นกางเกงกระโปรงเลยนะคะ สวยๆเลย
แล้วเวลาเป็นกางเกงกระโปรงแล้วเราสามารถแยกราคาได้ด้วย
ใช่
เนี่ย ที ยู อีกแล้วเห็นไหมเป็นทรงกางเกงกระโปรงด้วยทรงกางเกงกระโปรงเยอะมาก
เยอะมาก
เนี่ย
นี่ลูกค้าสวยๆเลย
แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งลูกนะลูกค้ามันคละกันมานะ
ใช่ มันคละกันมา
ใช่เพราะมันเป็นกระสอบมันไม่ใช่กระสอบกางเกงกระโปรง
มันเป็นกระสอบกางเกงลูกฟูกผู้หญิงนี่ยูนิโค
มันเป็นกระสอบกางเกงลูกฟูก ใช่ ก็จะคละทรงคละไซส์มานะครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้งานขาบานๆแนะนำให้เอากระสอบอะไรนะ กางเกงกระโปรงนะคะ
ใช่พอราคาจะต่างเลยนะ
ใช่
กางเกงลูกฟูกราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ลูกค้าแต่ว่าสามารถขายขายราคาที่ได้ราคา
ใช่ค่ะ อืม
จี ยู เห็นไหมสภาพใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย ลูกค้าดู นี่เป็นสม็อกเอวยางยืดเนื้อผ้าดีมาก
และจำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
นี่ทรงนี้ทรงสวยเลยเห็นไหม เนี่ยสีดำแล้วเป็นทรงกางเกงกระโปรงนะ
ใช่ค่ะ
นี่ จี ยู นะทรงกางเกงกระโปรงตัวนี้ นี่อะไรเอ่ยโอ้โหมีเบลด้วยตัวนี้
โอ้โหคาโก้
เป็นคาโก้ นี่ฮะ
สวยมาก
เป็นคาโก้ นะ
นี่เป็นกางเกงกระโปรงเลยลูกค้า
นี่ก็กางเกงกระโปรงเหมือนกัน นะครับเห็นไหม
นั่ง
นั่งเลยจำนวนตัวใช้ได้เหมือนกันนะ
เยอะ
ถือว่าเยอะเลย หนึ่งร้อยกิโลอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่ลูกค้าสวยๆขาบานๆเลยลูกค้า ยูนิโค
ยูนิโค จี ยู ก็คือเพียบเลยนะ
เพียบค่ะ
โอ้โห สีไปนะ
โอ้โหลูกค้า จี ยู กางเกงกระโปรงเลยนะ
อ๋อ
เอ็ดวินลูกค้า
นี่ส่งคาโก้นะ เมริแฟร์โอ้สวยๆ
จี ยู
อืมส่งดีกระโปรงนะ ป้ายมูจิลูกค้า
โอ้โห
นี่ฮะ ส่งสีกระโปรงแล้วตัวนี้นะ
อืม
โอ้โห
สวยๆอ่ะ
สวยเลยนะข้างหลัง ตัวนี้ป้ายแก๊ปลูกค้า
โอ้โห ดู detail
ป้ายแก๊ปนะฮะ ขายเฉพาะข้างหลังก็ได้แล้ว
ก็ได้แล้ว เอช แอนด์เอ็ม
เนี่ย ถ้าใครขายจริงๆแล้วนะอาจจะหลุดทุนเลยนะข้างหลังเนี่ย
ใช่
ลูกค้าเอลสม็อกนะเป็นทรงยิงกระโปรงด้วย
นี่ทรงกางเกงกระโปรง
จำนวนตัวสองร้อยยี่สิบได้ได้นะ
ได้ นี่ จียู
นี่ จี ยู อีกแล้วลูกค้า แล้วกระสอบน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลแน่นอนลูกค้า
เนี่ยทรงกางเกงกระโปรง ใช่ค่ะ
สวยมากตัวนี้ กางเกงกระโปรงเยอะมากนะ
เยอะมาก เนี่ยดูขาม้าสวย
อืม
ๆนี่ลูกค้ากางเกงกระโปรง สวยๆทั้งนั้นเลย
อืมดู ตรงดูดีเทล อย่างแจ่ม
อย่างสวย
นี่ จี ยู อีกแล้วนะฮะกางเกงกระโปรงอีกแล้วนะครับ
นี่ลูกค้า
ขายดีเลย
ยูนิโค โอ้โหลูกค้าทรงกางเกงกระโปรง
นี่ฮะ
สีแบบน้ำตาลไหมสวยมาก โอ้โหนี่สีฟ้า ขาม้าโคตรน่ารัก โคตรอะไรนะโคตร พาสเทลสุด
ใช่
ๆนี่ลูกค้า โอ้โหน่ารักมาก
งาน งานป้ายแบบอย่างเยอะเลยอ่ะ
อย่างเยอะ
อ่ะเดี๋ยวโชว์ข้างหลังให้ดูลูกค้านะ
ใช่
นี่ฮะ ว่างาน ออกมาประมาณไหนบ้างโหสวยๆนั่นเลย
อืม
อ่ะนะ อันนี้รีวิวจากกระสอบ กางเกงลูกฟูกผู้หญิงนะลูกค้านะ
ใช่
ป้าย DAIMEX นะลูกค้างานญี่ปุ่นนะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล จำนวนตัวเราประมาณที่สองร้อยยี่สิบตัวบวกลบนะโดยประมาณนะครับลูกค้านะอาจจะถึงหรือไม่ถึงแต่ว่ากระสอบน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลแน่นอนนะนี่ ทรงกางเกงกระโปรงค่อนข้างเยอะแล้วงานป้ายซะส่วนใหญ่นะครับ
ใช่
เนี่ยโดยเฉพาะพวก จี ยู Uniqlo นะมีมาเยอะมาก เนี่ยแล้วสีสันค่อนข้างสวยเลยนะนี่ฮะ เรื่องสภาพลูกค้าไม่ต้องห่วงใหม่แน่นอนนะ นี่ขนาดเพิ่งออกมาจากกระสอบนะฮะลูกค้ายังไม่ผ่านการซักรีดนะ สภาพยังดีขนาดนี้ นะ เนี่ยดูโอ้โห
สวยมาก
นี่จะบูดาอยู่เลย
อืม
สวยๆ
อืม
ใช่
แล้วนะ
เนาะ
ได้เลย
นะขายดีเลยอ่ะ
เราเปิดแล้วคัดคัดคัด
ขายดีแล้ว
ใช่
เนี่ย
ดูสีแบบสีแบบ
ทั้งสีแบบเนี้ย
อืม
สีขายง่าย
อืมสีโทนสี
อืม
อันนี้พอแต่ว่าเราต้องแยกพวกทรงเกงกระโปรงต้องแยกลูกค้ากางเกงกระโปรงสามารถทำราคาอื่นได้นะ
ใช่โอ้โหดู
เนี่ย
น้ำตาลไหม
ทรงกางเกงกระโปรงก็คือสามารถทำราคาอื่นได้เลยนะเดี๋ยวไล่สีเปิดสิบลูกนี่ สวยเลย
แล้วป้ายห้อยมีมาเยอะนะ
สภาพก็คือใหม่แน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วง
ไม่ โอ้โหดู
นะเรื่องสภาพใหม่แน่นอนนะลูกค้านี่เลยนะและเป็นสินค้าขายดีของทางร้านด้วยนะลูกค้างานเนี้ย่
ใช
เนี่ย เนี่ยเราเปิดแล้วขายดีเราเปิดแล้วสวยนะแล้วก็เลยจะแนะนำลูกค้าคนอื่นนะที่อยากสนใจ จะลองขายนะก็ลองติดต่อมาได้นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลย โทนสีแบบสวยๆอ่ะ
โทนสีขายง่ายลูกค้า
ใช่ นี่เลยลูกค้า สภาพก็คือใหม่
โอ้โหดูขาม้า
ใหม่มาก
พาสเทลสุด
อืม ดูนะ อืม
ๆนี่ดิกกี้
โอ้โหดิกกี้นะตัวนี้ ทำราคาได้แน่นอน นะเจ็ดพันได้แน่นอน เดี๋ยวอีกแล้วเนี่ย โอ้โหสวยมากนะ ลูกค้าดูงาน อย่างสวยเลยอ่ะ อืม นี่เลยลูกค้าเห็นไหม งานขายทั้งนั้น ไอ้นี่ขนาดเลือกมาแล้วนะแค่นี้แค่ส่วนหนึ่งนะลูกค้านะยังมีงานขายเพียบนะลูกค้านะคละกันไปเลยทรงกางเกงกระโปรง
ใช่ เลือกแล้ว
ทรงกระบอกนะฮะ
ใช่
เนี่ยกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีหมดนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกขาบานๆนะ
มีหมดเลย ใช่ขาบานๆ
นี่ไงลูกค้า
โอ้โห
โอเคตัวสุดท้าย
นี่ ยูนิโค
สวยๆ กระสอบนี้เลยลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเราขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ